เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ไฟอยู่นะนี่เองโอ้ยรู้เรื่อง
ฉันหยิบจัดการยิงมิสไซล์ไปแล้วเพื่อน นี่นะ นี่ นี่
เฮ้ยไม่นะเฮ้ยไม่เป็นไรยิงก่อนนี่เลย
เฮ้ยตายอย่างเป็นบ้าแล้วทีนี้นี่นะนี่เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ไม่นะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เฮ้ย
ฉัน
โกรธมันได้แหละ
มี ทำอะไรพวกพี่เราฮะ
ไปเพื่อนไปเลยเอามันเลย
ไป เรา เอามันเลย
ไม่แน่แก นี่ต่อยรัวๆต่อยรัวๆ
เฮ้ย thank you
เอามีดมา นี่เฮ้ย วิ่งต่อไป เฮ้ย
เฮ้ยแกคิดว่าเราไม่ได้ง่ายๆกันเลย
มีอีกแล้วเนี่ย
แกนั่นซะ
ขอแจมทุกคนสิ นี่แน่ ถึงเวลาชะมัด นี่วิ่งต่อไป
เฮ้ยแก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
มาอีกแล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เนี่ย
ฉันว่าแกไปลงนรกดีกว่านะ
เราไม่รู้เหรอ
เฮ้ย
ตายแล้ว หมดสักที
เฮ้ยแก
ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย นี่
เฮ้ย
มาเยอะจัง
ไม่นี่กูเองไม่ได้ จัดการไม่สักทีนะพวกนี้จัดการยากเหลือเกิน
เพื่อนลุกขึ้นมา Thank you
โอเค
ฮะ
ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยแก โดนลำแสงไปซะโอ้ยโอ้ยอะไร โอ้โอเคกูตายแล้วแหละ เฮ้ยเรื่องแค่นี้จัดการง่ายๆไอ้จอกไอ้จิ๊บจ้อยมากเลย
อัปเกรดก็ทำเยี่ยมมากสุดยอด
โอ้ย
Yo, what's up, bro?
สวัสดีเพื่อน เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
มาอีกแล้วเหรอ
อะไรอะ อะไรอะเพื่อน
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ยพวกแก เอามันเลย
เฮ้ย
โอเค
ทีวีมัน
ไปดีกว่า
เอาไปใส่หน้าโง่
ตามขึ้นมาเพื่อนเอาสิงโตเอาหนีไปอีก
เฮ้ยแก เฮ้ยไปกันเลย
ทีวีแมน
ไปกันเลย
เอาเฮ้ยสปีกเกอร์แมนเอ้ย
รีบเข้ามาเพื่อน
ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย
เรารออยู่เพื่อน
รีบเข้ามา
มันหนึ่งรอแป๊บนึงกันเพื่อนโอเค
เร็วๆเพื่อน โอเคเพื่อนเฮ้ยพวกนายรอก่อน
เพื่อนรีบเข้ามาเร็วๆ
รอฉันก่อนนะเฮ้ยไอ้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แก เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสร็จปะเฮ้ยเซเว่น
เฮ้ยสวย เอาใส่แว่นแล้วก็ปิด
เฮ้ย
เออ เออ นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ออกมา
โอเค เหมือนฐานทัพทีวีแมนเลย
นี่นะฐานทัพของฉัน
โอ้นี่อะไรเนี่ย
ฮะ ฐานทัพ เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เก็บฐานข้อมูลนี้ไว้เป็นความลับนะ เฮ้ยนั่นมันอะไรกันน่ะ
พวกแก
พวกแก
เตรียมตัวเก่งตัวรอไว้เลย
เตรียมตัวเก่งตัวรอไว้ โอเคเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว และขอโทษนะครับที่ทำนานเพราะว่าผมลืมทำครับผมโอเคเท่านี้ก็จบแล้วนะครับบ๊ายบาย